กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ทรงสวยมีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน นิวเชฟ ปี สิบสอง นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ราคาเงินสดคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานดี ภายในดูสวยสะอาด แอร์เย็น รถขับใช้งานได้ปกตินะคะ แคปเปิดได้ค่ะ กว้างๆนะคะ ขึ้นลงสะดวกใส่สัมภาระได้สบายนะคะ ห้องโดยสารกว้างค่ะทุกท่าน ด้านหลังก็ยังบรรทุกได้นะคะ เป็นรถกระบะมือสอง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมขับพร้อมใช้ไม่มีงานเก็บเพิ่มเติมนะคะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้สามารถดูรถตัวจริงได้ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อสายตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเดินทางไปดูตัวจริงของรถด้วยนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ